สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็จะมาแนะนำกิจกรรมนะครับ ต้อนรับวันตรุษจีนนะครับหรือวันปีใหม่ของชาวจีนนะครับหรือ Lunar New Year นะครับ ก็นั่นแหละกิจกรรมประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรม พายอนแฟนทอม ริฟนะครับก็คือว่า เราจะต้อง เข้า dungeon Rift หรือที่เรียกกันว่ารอยแยกนะครับเพื่อกำจัด monster ทั้งหมด จำนวน6 wave นะครับ6 wave ก็คือ6ชุดนั่นแหละนะครับ เมื่อกำจัด6 wave เสร็จแล้วเราก็จะได้รับถุงรางวัลนะครับเพื่อ เอามากดรับรางวัลอีกทีหนึ่งภายในถุงมันก็จะมีรางวัลมากมายนะครับที่จะ สุ่ม ให้เรานะครับ ระยะเวลากิจกรรมนี้นะครับ จะเริ่มตั้งแต่วันที่1กุมภาพันธ์นะครับถึง8กุมภาพันธ์นะครับเวลา 20.00 ถึง 21.00 น.นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราก็เริ่มกันเลยนะครับ การร่วมกิจกรรมนี้ต่อวันนะครับสามารถเข้าได้3ครั้งนะครับ3ครั้งต่อ1 Account นะครับต่อ1บัญชีนะครับ อ่ะเราเริ่มกันเลยนะ ตอนนี้ก็เวฟ3แล้วนะครับ กิจกรรมนี้มันก็ไม่ได้ยากนะครับก็ monster ก็เลเวลไม่สูง นะครับก็ชวนปาร์ตี้กันมาลงนะ มันจะได้กำจัดมอนได้รวดเร็วนะครับ ก็จบรอบแรกแล้วนะครับเราก็จะได้รับ ถุงรางวัลมานะครับอันนี้ เมื่อกดแล้วเราก็จะได้รับไอเทมตามนี้นะครับตามรายการนะครับมันก็จะสุ่มออกมาให้เรา อันนี้แค่สุ่มนะครับ เราก็จะสุ่มได้ตามนี้นะครับ คือเห็นไหมครับเมื่อกี้มันมีประทัดออกมาให้นะครับซึ่งประทัดนั้นเราก็ต้องสะสมนะ อย่าลืมสะสมล่ะนะครับนี่ตอนนี้ผมสะสมได้200อันเองนะครับ เราก็กดที่ประทัดนะครับเพื่อเปิดร้านค้านะครับ เปิดร้านค้าออกมาใช้แลกไอเทมนะครับ ก็จะมีตัว Falling นะครับ Falling Firework นะครับ ไข่สัตว์เลี้ยงนะครับก็จะเป็นสิงโตเป็นเนียนตัวใหม่นะครับส่วน รายละเอียดของ skill นั้นผมแปลไว้ในที่เพจ Rom So แล้วนะครับสามารถดูได้นะครับ อันนี้ก็ Play Card Pack นะครับ โอนเมดอน โมลาคอนนะครับ และที่เซอร์ไพรส์ก็คือมีนาฬิกาทรายด้วยนะครับ นาฬิกาทรายให้แลกสามารถแลกได้5ครั้งนะครับผม ใครยังต้องการนาฬิกาทรายอยู่ก็อย่าลืมร่วมกิจกรรมนี้นะครับและสุดท้ายก็เป็น rune card 3นะครับ แลกได้3อัน อย่างไรก็อย่าลืมนะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้กันนะครับวันที่1ถึงวันที่8กุมภาพันธ์นี้เวลา 20.00 ถึง 21.00 นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับในการติดตามรับชม สวัสดีครับ